สวัสดีครับนะนะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้าหลวงตกปลาพากินพาเที่ยวอีกแล้วครับ วันนี้เราก็ จะพานานะไปตกปลากันที่แพท่าแร่อ่างทองครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้วครับผม ก็เราจะไปลงกะกลางคืนกันครับ ก็เลยถือโอกาส เปิดคลิปไปก่อนเลยครับ ก่อนที่จะออกเดินทางเพราะว่าไปถึงนู่นน่าจะมืดนะครับ แต่เราก็จะพยายามถ่าย ให้นานะได้รับชมกันนะครับ ช่วงกลางคืน ก็เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ มาแล้วครับนะนะ แต้มแรกของค่ำคืนนี้ตีเบ็ดไปไม่ถึงสิบนาทีเลยครับ ยังไม่ได้เปิดกล้องเลยโอ้ยไซส์สวยครับ ตีดูครับ เพิ่งตีเบ็ดไปได้แค่สี่คันเองครับ ยังไม่เสร็จเลย โอ้ นี่ครับผม โอเคครับ
ลงเบ็ดยังไม่ทันหมดเลยกินอีกแล้ว
เอาอีกแล้วครับนะนะ ไซส์สวยด้วยตัวนี้
เต็งใส่หัวเชื้อเหรอ
อ๋อหัวใส่นี่ อ่าเอ้ย เอาพันกันนี่ คุณตักบอก
พันช่างมันเอาปลาไว้ก่อน
อืม
อย่าเที่ยงนะตักดิ
เฮ้ย
เอ้ยอย่ารั้นนะตัก
อ๋อ พันเถอะ พันทั้งมัน
ฝั่งนี้ย้อนแสง ต้องถ่ายฝั่งนี้ สาวหลบมาห้าแม่มึงมา เดี๋ยวพ่อเหยียบขาหัก
โอ้ยมาข้างๆกูว่าแล้วมันหนัก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายไปเดี๋ยวเขาตัก
หงายท้องแล้ว
เอ้ย ขึ้นมา เอ้ย เย้พี่น้อง พี่น้องครับ มันมาแล้วครับพี่น้อง
หันตูดให้กล้อง
ไม่เป็นไรถ่ายไปก่อน
แต้มสอง
อุ้ยหาย ลืมไป มาแล้วครับนะฮะแต้มสองครับ ลงไม่ถึงยี่สิบนาทีเลยสองแต้มละ โอเคครับผม
เยี่ยม กินทีทีกินติดติดครับ <laughs>
มันมันครับ
เจอกันสนุก
เอาแล้ว
เอา
เอาแล้ว
กินพร้อมกันอีก
กินพร้อมกันอีก โอ้ กินพร้อมกันอีก
ทำไม่เป็นเด้อ
ปล่อยมันปล่อยมัน เดี๋ยว เอาแล้ว ปล่อยมัน ให้มันลากไป
ยืนถ่ายฝั่งนี้ก็ย้อนแสง
กินพร้อมกันนะนะ โอ้ เมา เดี๋ยวคันนั้นล้อก่อน
ผู้ช่วยก็ทำไม่เป็น
ไม่เป็นไรครับ เอาทีละคัน รอก่อนรอก่อนลูกตัวนั้นนะ อ๋อ
โอ้ มาแล้วครับแต้มสาม
เอาเอา ตัวนี้นอนก่อนครับ
<laughs> ไปขันต่อ ยังอยู่ไหม
อยู่ป่ะ อยู่ครับอยู่
สี่แต้มติดเลยอะ
โอ้โหหลุด
อ้าว จ้อย มันกินนานแล้ว ปิดแล้วนะ
หลุดไปแล้วนะนะ
ครับนะนะ
เข้าห้าแล้วครับเนี่ย ได้ไปสาม เมื่อกี้หลุดอะมันกินพร้อมกันสองสองคันนะผมคนเดียว
โอ้โห
เอา เอาลงมา เดี๋ยวไปเห็นป่ากระโดดใส่ป่าเข้ามา
มันบ่กล้าไปอะ มาแล้วค่ะ แต้มที่ห้า ตัวที่ห้าค่ะ ไม่ใช่แต้มที่ห้า
กินห้าครับ
กินห้าหลุดไปหนึ่ง
บริ บริยืด ขนาดนั้นที เล่นเอง ตักเองครับ สาว
สำเร็จค่ะ แต้มที่สี่ แต่กินตัวที่ห้า
แต้มที่สี่
กินห้าได้มาสี่หลุดไปหนึ่งค่ะ
มันครับ โอเคครับผม ลุ้นกันต่อครับ
มาอีกแล้วครับ ตัวที่หก กินติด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 จริงๆ
ตักบอกตัวได้ตัวก่อนเลยพี่ก่อน รีบๆตัว
ไม่รู้ว่าฟุกหรือ ฝีมือหรือว่าเหยื่อดีหรือว่าหัวเชื้อ
อันนี้กินหัวเชื้อครับ อย่าปึ๊ดปึ๊ดปัดปัดนี่ หัวเสียวเสียว มันไหมครับน้านะวันนี้ เอาครับ โอ้
อ้าวทำท่าเหมือนจะมาออกไปอ่ะ ฝั่งนี้ไฟมันเข้า
เออ
มันฟ้า มาทางนี้ก็มุมมันแคบ อืม มาแววมาแวว เฉลยเหมือนจะยอมแพ้แต่ก็ยังสู้ ยังไม่ยอมง่ายๆ
โอ้โหพี่ปวด ปวดแขนนะ แขนเดียว
มาแล้วแต้มที่ห้า
ฮ่า โอ้ โอ้โห
กินตัวที่หก
แต้มที่ห้าครับนั่นนะ
แต้มที่ห้าหลุดไปหนึ่งค่ะ
สวยงามครับ มันเลยวันนี้ โอเคครับผมลุ้นต่อครับ
สาวตกลงไปนะ
เฮ้ย อยู่ไหนแล้วนะ ตับอยู่นะ เอา โอเค เฮ้ย ตัวนี้มีสี่ห้าโลต้องมีครับ โอเคครับ
สวยงาม สวยงาม